สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 23 นะคะกรกฎาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยพี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักไอดีไลน์นะคะตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่นะคะดูลายมือลายเส้นพร้อมกับไพ่24คู่กันปกตินะคะค่าครู599ลดเหลือ399เท่านั้นหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะพี่น้องคะใครสะดวกมีกำลังทักไอดีไลน์นะคะก่อนที่จะหมดโปรนะคะพี่น้องนะเอาละค่ะมาดูเพื่อไม่เสียเวลานะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูกันค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่า นะคะอาจจะมีการเดินทางอย่างเร่งด่วนนะคะสำหรับอัศวินดาบนะคะ เตือนนิดนึงอารมณ์อย่าร้อนนะคะในวันพรุ่งนี้นะ อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วส่วนในเรื่องของการเงินเงินทุนดีมากเลยนะคะมีบริวารสนับสนุนในเรื่องของการเงินเงินทุนและก็ใครที่ขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสที่จะผ่านสูงนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ ใบที่3ว่าไงคะใบที่3บอกว่าได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะฉลองทำยอดขายถึงหรือฉลองมงคลสมรสหรือนะคะร่วมสังสรรค์ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะกับบริวารนะคะหรือหุ้นส่วนก็แล้วแต่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะถ้าขึ้นแบบนี้เนาะ และก็สุดท้ายนะคะในส่วนของครอบครัวจริงๆด้วยนะคะอาจจะ มีลูกหลานนะคะมีเด็กมาเกิดในครอบครัวนะคะหรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัวว่าอย่างนั้นนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก เลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 5 3โทษนะคะ5 3 1 0 5 3 1 0ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์การเงินดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาและก็มีเงินก้อนโตๆเงินสดๆเข้ามือสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะโชคดีนะคะในเรื่องของการเงินดวงเปิดในเรื่องของการเงินตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าขึ้นไพ่9เหรียญนะคะพี่น้องวันจันทร์ ใบที่2ว่าไงคะ ใบที่2บอกว่าโชคดีนะคะมีโชคมีลาภอีกต่างหากโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกโชคดีนะคะ ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยสำหรับไพ่1เหรียญนะคะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดวงเปิดนะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภจริงๆในวันพรุ่งนี้ และก็การงานก็เด่นค่ะพี่น้องค่ะนะคะยังคงควบคุมทั้งงานกิจการและบริวารได้เป็นอย่างดีแถมอาจจะมีโปรเจกต์งานนะคะใหม่ๆเข้ามาด้วยลงมือทำได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหน ยังไม่วายที่จะวิตกกังวลนะคะหมกมุ่นครุ่นคิดในหลายเรื่องแล้วก็สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องขาเลิกวิตกกังวลนะคะไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็มาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9 1แล้วก็84 9184ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานใครที่อยากจะขยับขยายในส่วนของกิจการนะคะก็ขยับขยายได้เลยนะคะสำหรับ9 9ไม้เท้านะคะแล้วก็คิดการวางแผนอะไรประสบความสำเร็จลงมือทำเลยค่ะสินพิเศษแรงลางสังหรณ์แม่นๆมีสติปัญญาเป็นเลิศคือพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ และก็ไปที่3เนี่ยบอกว่า ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะอารมณ์อย่าร้อนอย่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟเหมือนกับเด็กๆนะคะพี่น้องจะทำให้เสียการได้นะคะสุดท้ายแล้วพี่น้องวันอังคารบอกว่าอาจจะมีการเดินทางนะคะติดต่อเจรจาหาลูกค้าหาสินค้านะคะประสบความสำเร็จเนาะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารถือว่าการงานโดดเด่นค่ะ และอาจจะมีออเดอร์เข้ามารัวๆก็ได้นะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9 1แล้วก็13 9 1 1 3ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันว่าไงคะเงินดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเงินเข้า มีเงินเข้าขายของมีกำไรนะคะแล้วอาจจะมีโชคมีลาภเล็กๆเข้ามาด้วยค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะและไพ่บอกว่าอย่าคิดถึงความหลังอย่าคิดเรื่องลบๆอย่าคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะอย่าจิตตกว่างั้นเถอะนะคะ ให้ทำปัจจุบันให้ดีนะคะพี่น้องคะนะชีวิตเราก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนี่เห็นไหมคะให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยค่ะสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนนะคะระมัดระวังเนาะ ระมัดระวังนะคะพี่น้องคะมันอาจจะกำเริบได้และลดในเรื่องของความวิตกกังวลลงนะคะในทุกเรื่องนะในวันพรุ่งนี้ ใครที่เครียดเรื่องงานได้งานทำละค่ะพี่น้องคะมีโปรเจกต์งานเข้า นะคะสอบงานติดประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะสำหรับไพ่หนึ่งไม้เท้าดีมากนะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จยอดเยี่ยมเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข15แล้วก็12 15 12ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางคืนสายเปย์สายเปย์เลยค่ะในวันพรุ่งนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะมีความรักความเมตตากับบริวารนะคะดูว่าดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเงินก็แล้วแต่นะสำหรับไพ่ราชาถ้วยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในที่อยู่อาศัยนะคะหรือไม่ก็ย้ายในตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ ใบที่3บอกว่า The Star นะคะไปถึงดวงดาวทุกเรื่องแล้วไปถึงดวงดาวทุกเรื่องแล้วนะคะหรืออะไรที่เราได้ลงมือทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นผลทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะคะพี่น้องคะสมกับการที่เรารอคอยละค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนไหนว่าอย่างนั้น นะคะสุดท้ายแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนบอกว่าเห็นไหมคะอุดมสมบูรณ์ทุกเรื่องไม่ว่าเงินงานบริวารความรักความสัมพันธ์รวมถึงสุขภาพก็ดีขึ้นค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข5ตัวนะคะ5147 5147ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีขึ้นไพ่2ถ้วยนะคะไพ่2ถ้วยเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ดีจังนะ2ถ้วยนะแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะบริหารจัดการการเงินได้ออกเป็นสีกองสีส่วนได้แล้วขี้เหนียวขึ้นนะคะหวงเห็นเงินนะคะ อย่างนี้เลยนะแล้วก็เป็นสมถะสมดุลรู้จักปล่อยวางเข้าใจชีวิตนะคะสันโดษหรือไม่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีละค่ะครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องนะคะสุดท้ายแล้วบอกว่าระมัดระวังเรื่องของบริวารจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันพฤหัสบดีหน่อยละค่ะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับเลขคู่รักคนรักของเราหรือไม่ก็เลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข2495 2495ขอให้เฮงๆ คราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นไงเรื่องงานเด่นค่ะราชาไม้เท้าหมายถึงว่ายังคงที่จะต้องทำงานควบคุมงานดูแลบริวารแต่นะคะสำเร็จทุกประการนะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับไพ่1ไม้ ราชาไม้เท้า ใบที่2นะคะการเงินนะคะหมุนเข้ามานะใครรอเงินอยู่มีเงินหมุนเข้ามาแน่แต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องขายังอาจจะไม่เหลือเก็บก็ไม่เป็นไรค่ะคอยหมุนเข้าไปนะคะแต่หมุนเงินได้คล่องพลิกปาฏิหาริย์เกิดค่ะ นะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดนะคะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะรวมถึงว่าโชคดีมีเงินก้อนโตเข้ามือโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์ถือว่าดวงเปิดจริงๆค่ะ สุดท้ายแล้วพี่น้องวันศุกร์นะคะยังคงเหนื่อยอยู่นะไม่เป็นไรค่ะนะคะเหนื่อยและก็ควบคุมทั้งบริวารควบคุมทั้งงานนะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้หญิงเลี้ยงเดี่ยวก็คือตัวนี้ทั้งนั้นนะคะรับผิดชอบงานแต่เพียงผู้เดียวนะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็สามารถแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข52108 52108ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์เป็นไงคะติดดาบติดกับเลยปัญหาอุปสรรค อะไรก็แล้วแต่มีปัญหานะคะเก็บไว้คนเดียวให้ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวซะนะคะอย่าเก็บเอาไว้เนี่ยเราแก้ไขคนเดียวไม่ไหวว่างั้นระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ เข่าด้านซ้ายนะอักเสบหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องขาระมัดระวังนะพี่น้องวันเสาร์ขาในวันพรุ่งนี้ ดูว่าจะเหนื่อยๆหน่อยนะคะมีบริวารให้ความรักความเมตตาให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะบริวารซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะพี่น้องขายังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ไม่โดดเดี่ยวค่ะพี่น้องค่ะ นะแล้วก็ใบที่3ว่าไงคะ ใบที่3บอกว่า The Lover นะคะยังไงก็โชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะหรือไม่ก็เกิดรักหวนหรือประมาณนี้ได้ด้วยนะหรือเจอรักอย่างกระทันหันก็ได้ด้วยอารมณ์ประมาณให้มีความรักไว้นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้จะได้ไม่ตึงเครียดนั่นเองนะ สุดท้ายแล้วว่ายังไงนะคะมีคนมอบรักให้แต่มีความรู้สึกว่าเซ็งนะพี่น้องคะใครที่อยากจะช่วยเหลือเรานะคะด้วยความเต็มใจด้วยความรัก หรือมอบสิ่งดีให้กับเรา เราก็ต้องรับบ้างนะคะพี่น้องคะนะให้เขาให้ความช่วยเหลือเขารับนะคะพี่น้องเราจะได้ไม่เครียดว่างั้นแต่เนี่ยนะคะพี่น้องวันเสาร์ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวกับใครอยากอยู่คนเดียวอยากประมาณว่าช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนั่นก็คือเป็นเรื่องดีนะคะพี่น้องคะแต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมีคนมอบถ้วยเนี่ยก็แสดงว่ามีคนสนใจพี่น้องวันเสาร์แต่พี่น้องวันเสาร์บอกว่าฉันอยากจะนะคะเว้นวรรคในเรื่องความรักซะหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่นะคะพี่น้องคะไพ่ออกในลักษณะแบบนี้ เลขนำโชคมาจากไหนคะมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข74แล้วก็64 74 64ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ